หรรษาภาษาไทยโดยพี่ไทยขอรับ สวัสดีขอรับน้องๆ
สวัสดีค่ะพี่ไทย
เปียขอรับเคยได้ยินหรือเปล่าว่าเราเรียกคนที่ชอบโกหกว่าอะไร
เรียกว่าเด็กเลี้ยงแกะใช่ไหมคะ
ใช่แล้วขอรับเปีย
แต่เอ ทำไมถึงเรียกแบบนี้ล่ะคะพี่ไทย
อ๋อก็เพราะมีที่มาจากนิทานอีสปเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องเด็กเลี้ยงแกะขอรับพี่ไทยจะเล่าให้ฟังนะขอรับ มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งนำแกะไปเลี้ยงที่ทุ่งกว้างเขารู้สึกเบื่อ จึงร้องตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะชาวบ้านได้ยิน ก็รีบมาช่วยเมื่อมาถึงไม่เห็นหมาป่าเด็กเลี้ยงแกะก็หัวเราะชอบใจ วันต่อมาเขาก็ทำเช่นเดิมเมื่อชาวบ้านมาถึงก็ไม่เห็นหมาป่า ต่อมามีหมาป่ามากินแกะเด็กเลี้ยงแกะร้องให้ชาวบ้านช่วย แต่ไม่มีใครมาช่วยเลยเมื่อเด็กเลี้ยงแกะกลับไปที่ทุ่งกว้าง แกะของเขาก็ถูกหมาป่ากินหมดแล้ว หลังจากฟังเรื่องนี้แล้วเปียได้คติสอนใจอะไรบ้างขอรับ
โทษของการโกหกค่ะพี่ไทย
พี่ไทยว่าเรามาฝึกอ่านคำศัพท์จากนิทานเรื่องนี้กันดีกว่านะขอรับ
เปียจะอ่านให้เพื่อนๆฟังเองค่ะ อ่านไปพร้อมๆกับเปียเลยนะคะ หมาป่า เด็กเลี้ยงแกะ ตะโกน ทุ่งกว้าง ชาวบ้าน หัวเราะ ชอบใจ เบื่อ รู้สึก กิน เลี้ยง ได้ยิน
เก่งมากขอรับเปีย น้องๆลองนำคำศัพท์เหล่านี้มาแต่งประโยคปากเปล่ากับเพื่อนๆด้วยนะขอรับ พี่ไทยมีตัวอย่างของประโยคมาให้ดูด้วยขอรับ หมาป่าอาศัยอยู่ในทุ่งกว้าง เด็กหัวเราะเสียงดัง ชาวบ้านเลี้ยงแกะฉันได้ยินเสียงคนตะโกน อ้อพี่ไทยมีบทร้อยกรองมาให้เปียอ่านอีกนะขอรับ
ลูกแกะเดินไป ลูกไก่เดินมา ลูกแมวเดินหน้า ลูกหมาเดินตาม ลูกหมาลูกแมว เข้าแถวงามงาม มีหนึ่งสองสาม เดินตามเป็นแนว
แหมเปียอ่านคล่องมากเลยนะขอรับ น้องๆกับเปียช่วยกันหาคำคล้องจองในบทร้อยกรองนี้ดูนะขอรับ
คำคล้องจองมีคำว่า คำว่าไป กับคำว่าไก่ คำว่าหน้า กับคำว่าหมา คำว่าตาม กับคำว่างามค่ะ คำว่าแมว กับคำว่าแถว และก็คำว่าสามกับคำว่าตามค่ะ
ถูกต้องแล้วขอรับเปีย วันนี้พอแค่นี้ก่อน ไว้คราวหน้าพบกันใหม่นะขอรับ สวัสดีขอรับ
สวัสดีค่ะ